สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆมากินหมูมื้อนี้
มาแล้วมาแล้วครับ
กินอะไร
โซซับหมูครับ
แซ่บหมู
สับหมู
กินหมู
กินหมูโอ้โห
อุดาพี่อ้วนเต็มจานเลยมาเด้อ
หอมแล้ว
หอมกระดักกระดอกอ่ะ
กระกระโดแล้วครับ
<laughs>
Today I have nice
วันนี้โต๊ะเพิ่นมีโต๊ะเพื่อโต๊ะพิเศษสั่งพิเศษ
โต๊ะ
มากินเด้อ
I think I put this down.
มาเด้อซิริไซมาเด้อแม่อัญญาพี่แคลรี่ป้าอายุไอ้สายพนม ป้าไก่ พี่ป้อมพี่ป้อง พี่น้อยมาเด้อพี่ก้อยเพื่อสุขุสุคนยายกลมมาเด้อพี่ต้อยอืมครับครับ
ลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวลูกชายพี่ก้อยมากินกับหน่อยเด้อแซ่บกระดักกระดอนเลย
อืมอืม
ไปอยู่มาเด้อแซ่บหรอพี่แคลรี่มาแม่อัญญาผู้แซ่บขนาดเนี่ยอยู่ใกล้กันนะเพื่อนๆเนาะบ่สุกูสุคนแม่เอิ้นบ่ทั่วบ่ถึงแต่ให้มาเด้อลูกเก้า
Sukun, Sukun, how you can do like this tasty, my baby?
อ๋อแซ่บเพื่อนว่าเพื่อนๆปากหวานฝรั่งอันนี้เพื่อนๆ
<laughs>
<laughs> ซีดีไซเพื่อนถ้าอยู่ใกล้นะเพื่อนเราไปกินกันนะเสี่ยวไปกินเถียงนาตัวเสี่ยว
Come, come, cup. I have the best palai cup.
อาฮ่าเพิ่นมีภรรยาเอ็ดอาหารเก่ง
Me very good palai. Come.
เพื่อนสุขุสุคนเนี่ยไปจักซื้อเสียงเรียงนามเพื่อนก็มากินนะกันเด้อค่ะเด้อ
Mm-hmm.
หมูกระทะเพื่อนหมูกินหมูพี่หน่อยเค็มย่างมาเด้อพี่นะน้ำจิ้มเด็ดๆเอ็ดเอาเพื่อนน้องมีอย่างท้อเลยเรื่องแซ่บนี่ค่ะมันสั่งมันเป็นจะได้กระดักกระดอแซ่บป่ะ
Karakado, my baby.
เหมือนป่ะเพื่อนดูว่ามันกระดักกระดอแซ่บ
Have carrot, have anything. Oh, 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 oh. Carrot ไปแล้ว
แต่ร้อยไปแล้วมีทุกอย่างเพื่อนกินหมูแล้วดูโซมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเพื่อน
ขอบคุณครับปลา
เห็นบ่ค่ะพี่อ้วนนะขอบคุณครับเพื่อนรอค่ะเพื่อนฮัท
ขอบคุณครับ my heart
ฮัทเว้าบ้านเฮาโอ้ไม่ฮัทเปล่าเพื่อน
my heart.
อืมใจเพื่อนเพื่อนเรียกเบิ่งเอาเด้อเพื่อนเบิ่งเอาเด้อปากหวานหวานพี่อ้วนกระดักกระโดดเลยเนาะพี่แคบมาเด้อกระดักกระโดดแซ่บ บ่มีไผท้อเลยว่าเรื่องแซ่บทุกวันเนี่ย หมูกินหมูอีกแล้วเพื่อนนี่แหละ มีอย่างก็กินเนาะเพื่อนๆเนาะบ้านเราเนาะ
กินหมู
หมูกระทะแซ่บขนาดไหน เนี่ยอยาก
กินสปาเกตตีไทยสปาเกตตี
<laughs> วุ้นเส้นเพื่อนเออสปาเกตตี้เพื่อนๆ
<laughs> Yeah. How is the name of this, my baby?
วุ้นเส้น
Unsen.
ครับอันนี้หมูกระทะ
Unsen cup. It's Thai spaghetti cup.
อืมไก่สปาเกตตี้
<laughs>
หมูกินหมูเพื่อน เต็มเลยเหรอ งั้นอยู่ใกล้กันเนาะเพื่อนๆเนาะมาหากันกินข้าวนำกันเนาะโอ้ยแต่จริงมัน
Mm.
คนอ้วนก็คือแซ่บกระดักกระดอทำไม
Karakado, my baby.
กระดักกระดอเลยเห็นบอกเพื่อนๆ
Just what we'll do. Me and you always start diet, but all the time from tomorrow. <laughs>
<laughs> นั่นก็พี่อ้วนนะเพื่อนลดหุ่นลดทุกมื้อว่ามื้ออื่นจะลดกินก่อนมื้อนี้นะเพื่อนๆเนาะ ยังยังน้ำลดหุ่นไม่มีตลอดโค้ก
พรุ่งนี้กัน พรุ่งนี้วันนี้ บ่เอา วันนี้ only กินกิน
โอ้วันนี้ค่ะกินกินกินพรุ่งนี้เพิ่นมาหา เราเอกกับข้าวเพิ่นเพิ่นละนอนเพิ่นว่าหอมยังหอมหอมเพิ่นว่าอยู่เวกอัพหอมหอมหอมเนาะ
Home.
เห็นบ่ค่ะหอม
I was sleeping and when I smell, oh, oh home home.
พี่อ้วนตื่นมาพี่อ้วนว่าป้า มันอยากคือหอมหอมเนี่ยอยู่ดังเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่เป็นเป็นเด้พี่อ้วนนะเพิ่นเพิ่นเนี่ย เพื่อนเพื่อนบ้านไหนถ้าหน่อยไปหาซ้าหน่อยไปแน่นอนเด้อเพื่อนเด้อแน่นอนเห็น
Oh, oh.
อื้อหือ กระดักกระโดดแฮะ มันอยากท้อเลยเพื่อนเพื่อน
Mm, mm.
มีแต่แนวนัวๆเพื่อน จวดๆเลยนะอ้วนเนาะเป็นจะได้ หมูกินหมูอันนี้หมูอ้วนเพื่อนอันนี้หมูน้อยอันนี้หมูอ้วน
<laughs>
หมูน้อยหมูอ้วน ให้กระตะอ้วนเว้ากันนะเพื่อนไม่ได้เตรียมกันเด้อเว้าหัวแห้งๆหักๆเคยเว้าจะสิ
No, no problem, my baby. This year, how I can see, we cannot go vacation. To the next year, we'll lose K G.
<laughs> พี่อ้วนว่าปีนี้เบิ่งคือทรงคือสิบ่ได้ไปพักผ่อนเพื่อนบ่ได้กลับบ้านเพื่อนว่าว่าปีหน้าจึงลดหุ่นก็ได้เพื่อนไปลดเมืองไทย
<laughs>
ไปลดเมืองไทยกินปลาแดกกินข้าว หน่อยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจเด้อที่มอบให้หน่อยกับอ้วนโอ้ดีใจหลายๆบ่มีอย่างเขาเลยเพื่อนล่มลมมาเนี่ยเปิดบ้านลมขนาดนี้ ผักโหระพาก็เลยปลูกเองเพื่อนเอ้ยหอมหอม อ่ะอ่ะแม่อัญญานี่หมูหมูหมู
Treasure.
หึ
Now comes some idea, my baby.
ยัง
Next time, if you put a little more far, the tourist up, him can see your farm, same, my baby.
ให้หน่อยโทรศัพท์ไปไกลๆเพื่อนที่เห็นสวนหน่อยนะ
Because now tourist up, it's in the terrace. If you put a little far, will be very beautiful.
อืมโทรศัพท์ไปสวนมีผักหอมเพื่อนนะบอกไป ผักหน่อยมีโหระพาตะไคร้เนี่ยกำลังงามเพื่อน ปลูกผักปลูกหญ้าได้มัก มักปลูกไว้เมื่อไว้เบิ่ง ไว้เบิ่งยามคิดฮอดบ้านยามคิดฮอดลูก
Come, come, come. This terrace, it's for my wife. She uh, here she have uh, flowers, uh,
ผัก
different things. Another terrace for me. There I feed birds.
<laughs> เพื่อนระเบียงเนี่ยเป็นของหน่อยในปลูกผักปลูกหยังระเบียงเพื่อนเป็นของเพื่อนเพื่อนเอาไว้ให้นกเพื่อนกินข้าวกินน้ำอาบน้ำ เอาข้าวไปให้นกเพื่อนกินเพื่อนระเบียงนี้เลยมาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังแล้วเพื่อนปลูกพอได้กินแล้วเพื่อนคือใบกะเพราเนี่ยก็ไปเก็บเอาจากสนาม
One day I have to make one video how my birds can cow, how they swim. They're in the water, my baby.
มือที่ไปเอามือที่ไปถ่ายรูปนกเพื่อน นกกินข้าวนกอยู่แบบไหนแบบไหน เอาหมู ให้เราอิ่มก่อนเพื่อนหมูหน่อยยังหลายอยู่
Mm.
แล้วมากหมูกระทะเพื่อนแต่ก่อนเราก็บอกกินดอกน้อยพาเรากินแล้วว่ามันแซ่บมันหอมเหรอวะ หม้อกระทะไม่อยากกระยาได้มาจากเมืองไทยเพื่อเด้อนี่หาเพื่อนใส่กระเป๋ามา เอาขึ้นทางเครื่องบินกระทะนี่ค่ะเพื่อนอันนี้ลงใต้
Nah. This ma from Thailand.
เหลือมาเอามาจากเมืองไทยใส่กระเป๋ามาเลยเพื่อนกระเป๋าขึ้นทางเครื่องบินไปแล้ว เอามาเบ้อ
One time come was one one durian, big durian to ma, but didn't ma.
โอ้ เพื่อน
Pai liao in the airport.
เพื่อนทุเรียนหน่อยนะว่าจะมาน้ำ แล้วใส่กระเป๋าหน่อยบักใหญ่เพื่อนห้าโลกว่าละจะซื้อมาแล้วก็แป๊พันนะ เพราะสนามบินอุดร
Yai, yai.
ทุเรียนใหญ่เลยหน่อยเราขึ้นไปได้เพื่อนหน่อยเห็นผู้เฒ่าผู้นึงหน่อยเราให้เพื่อนกินเพื่อนว่ายายบ่มีเงินได้หน่อยเราบอกว่าบ่ได้แม่นว่าเขาสิขายให้เจ้านะให้เจ้าซื้อหน่อยมาค่ะเขาเจ้าไปกินเราดีใจเด้เพื่อนเราปานทึกเลยปานนั้น
Okay.
ดีใจว่าเราเอาซิเพื่อน กระดักกระโดว่าดีใจเจอทุเรียนนวลบักใหญ่เนาะ I give for the old lady เนาะ she be happy เนาะ she say ไม่มีเงิน to give for us I speaking with เงิน I'm not want เนาะ
Yeah.
อืม
I want to say thank you to the officers in because they didn't throw this in that we can give to the people. This is very good like this, madam.
อืม
Because to throw like this food not good.
เขาบอกว่าจะเสียให้ไผ่เขาให้พี่อ้วนว่าขอบคุณหลายๆเขาเราบอกว่าพี่อ้วนเสียเอาให้คนที่ว่าบอกหมายว่า เอาให้คนแก่ให้เพิ่นน่ะเมื่อเพิ่นเมื่อกินเพิ่นเมื่อเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นกินเพิ่นว่าทุกคนเนาะ พี่แคลรี่แม่อัญญาถ้าอยู่ใกล้แล้วมากินข้าวนกันเนาะได้หอเนาะคือซีมอนเอารถใหญ่จะมาฮับเอาพวกหน่อยแน่พี่แคลรี่อยากไปเที่ยวอเมริกานำเลย
Mm.
Go with the big truck พี่แคลรี่เลยไปอเมริกาเลยวะกินกิน so much they cannot move ไปจ้ะ
For this day they have big truck, my baby.
เออ
Not kin so much, small lot. Kin more big truck. <laughs>
กินหลายรถใหญ่หน่อยกับพี่อ้วนนะมาเอาหน่อยเด้อ
Treasure for me and you have to be airplane, my baby. Come then.
เอาเครื่องบินมาเอาเลยเพื่อนอ้วนหลายโอ้กระดักกระโดดแซ่บ
<laughs> Because we can, can, can.
กินกินกินกระดักกระโดดเนาะเพื่อนๆเนาะอือฮึมันเป็นอย่างพ่อเลยแซ่บบอกว่า
Mm-hmm.
เนาะอะไรโต๊ะพี่อ้วนสั่งมาจากเมือง เมือง
Kelly will lo- love my baby.
พี่อ้วน ชี้หัวเพิ่น
When you say that she need big truck because she is so slim, I think.
<laughs> พี่ใส่ลีตัวใหญ่พี่อ้วนปะตัวน้อยเพิ่นวะขันใหญ่เลยเนาะพี่สลีเนาะอืมว่าเป็นอย่างทอดเลย เรื่องหอมเรื่องแซ่บนี่เพื่อนเอ้ยหอมเบิดทุกทวีปเลยทุกคนบ่กินหมูแต่เพิ่นสิอันว่าว้ายหน่อยหมูเขาว่านั่นกับอ้วนกินทุกอย่างเพื่อนมีอย่างกินเบิดว่าปีนี้ว่าสิพาเพื่อนๆไปเที่ยวฟาร์มอินทผลัมไปบ่ได้ซ้ำข้างนอกมันฮ้อนมันไปบ่ได้เพื่อนๆมาค้าลองคลิปเลยได้นี่
Become long live my baby.
เอ อเห็นเนาะโดนเลยเพื่อนๆสิเบื่อเนาะเพื่อนๆเนาะสองผัวเมียนี่ว่าจะกินเนื้อย่างเนื้อย่างอ้ากอะไร
So come.
แซ่บเห็นบ่จะได้กินต่อแล้วค่ะเพื่อนๆเด้อถ้ามักคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อ้วนและขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Thank you for your time, come. Thank you that you are with us and support us.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye, Cap, and see you next time, Cap.
บายจ้า
Bye bye.